สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ น้องไม่สบายอีกแล้วค่ะวันนี้ พาเขาออกจากบ้านมาเดินหา มาเดินดู เดินบ้างเผื่อเขาจะดีขึ้น อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำงานอะไร เขาจะติดมาก เขาจะให้อุ้มอยู่ตลอด หรือเดินไปไหนเขาจะเดินตามตลอดจริงๆระวังลูกระวัง ตามติดชีวิตติงๆค่ะ หนูจะไปไหนลูก เราจะไม่ข้ามถนนนะ หนูอย่าดมพื้น อย่าดมพื้น อย่าดมเกหา ไม่เอา สกปรก หนูไม่สบาย พื้นสกปรกนะ หนูรู้ไหม พื้นมันสกปรก หนูไม่เอานะ พื้นสกปรกลูก ต่อค่ะ ต้องผูกน้องเขาค่ะ น้องเขาคนเยอะ เดี๋ยวผิดกฎหมาย เราต้องผูกเขา ฝนเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวพากลับบ้าน แจ้ง ฝนตกแล้วลูก กลับบ้านไหม
我掠咗樓啦。
อย่าดมพื้น อย่าดมพื้น
唔係
冇問題下，冇問題下，污糟糟啊！
唔好喺紅綠燈嗰位置。啊，行前啲。唔係，行前少少。
No, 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 no. เดี๋ยวอุ้มเลย เดี๋ยวอุ้มเลย เอาฝนตกแล้วเต้ง 冇問題下ลูก เต้ง เต้ง กลับบ้านเถอะ ฝนตกแล้ว กลับบ้านเนาะ ไป หนูกลับบ้านนะลูก กลับบ้านเราเหอะ ฝนตก กลับบ้านเราดีกว่าเนาะ เต้งๆ เนาะ ฝนตกหนูไม่สบายด้วย ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอบกับน้องเต็งๆ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ